ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไทอินเวอร์เตอร์ Suoer รุ่น 1000 VA ตัวนี้เป็นของลูกค้าจาก จังหวัดอยุธยา ลูกค้าแจ้งว่าเครื่องมีอาการ error ไม่ run เนื่องจากมดเข้าเครื่องนะครับ ทำให้เครื่องช็อตฟิวส์ขาด อันนี้ฟิวส์ไม่มีแล้วนะลูกค้าถอดออกไปแล้ว นะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามดเข้า ฟิวส์ขาดนะครับ error ไม่ run ก็แสดงว่า มี MOSFET ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ช็อตอยู่ ก็เดี๋ยวมาแกะซ่อมกันเลย ครับก็ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะฮะทางฝั่ง AC เนี่ยมี MOSFET ช็อตนะครับ เบื้องต้นนะ ยังไม่ได้วัดอย่างละเอียดนะฮะก็คือมีช็อตอยู่2ตัว นะครับ นอกจากฝั่ง AC จะเสียนะ ฝั่ง DC นะครับก็เสียด้วย เนื่องจากพัดลมนะฮะพัดลมตัวเนี้ย เนี่ย พัดลมมีปัญหาเนี่ยพัดลมไม่หมุนเลยนะครับ พัดลมมันช็อตนะฮะแต่ตัวนี้ยังหมุนอยู่ไม่รู้ว่าตัวนี้ช็อตหรือเปล่าทำให้ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม2ตัวเนี้ย นะครับมันช็อตอันนี้มีการเปลี่ยนมาแล้วหรือเปล่าเพราะว่ามีรอยบัดกรีมาแล้ว ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อต ทำให้ชุดไฟเลี้ยง 24 โวลต์ช็อตนะฮะณตอนนี้ชุดไฟเลี้ยงช็อตอยู่นะครับถ้าวัดไฟที่ขา1ของ IC เนี่ยซึ่งปกติมันจะต้องมีแรงดันประมาณ 22-23 โวลต์ตรงนี้นะตอนนี้วัดได้ เห็นไหมฮะ41 โวลต์ ผมจ่ายไฟมาที่ 42 นะครับไฟตรงนี้วัดได้ 41 โวลต์ซึ่ง มีความผิดปกตินะครับ ก็ เสียทั้งฝั่ง AC และชุดไฟเลี้ยง ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม นะครับ เสียทั้งสองฝั่งเลยเนาะสำหรับเครื่องนี้ ทางฝั่งชุดไฟเลี้ยงที่มันเสียเนี่ยเพราะว่าพัดลมมันมีปัญหานะ ก็ เพื่อนๆลูกค้าที่ใช้งานเนี่ยอันเนี้ยผมเตือนอยู่เสมอเสมอว่า ท่านใดที่ใช้กริดไท Suoer ตัวสีแดงหรือซันโจลิกสีแดงเนี่ยนะครับให้มันคอยตรวจเช็คพัดลมหน่อยนึงถ้าพัดลมมันไม่หมุน ตอนแรกมันจะฝืดก่อนฝืดไม่หมุนพอไม่หมุนปั๊บมันช็อตเนี่ยมันจะทำให้ช็อตลามนะมาทรานซิสเตอร์คุมพัดลมมาชุดไฟเลี้ยงเหมือนตัวนี้นะครับแล้ว แถมทางฝั่ง AC ก็เสียด้วย ตัวเนี้ย นะฮะก็เดี๋ยว ต้องถอดบอร์ดออกมา ตรวจเช็ค อีกทีหนึ่งอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งว่ามันมีอะไรเสียหาย บ้างนะครับนอกจากที่กล่าวมาข้างต้นนี้ ครับอุปกรณ์ที่เสียหายนะฮะก็จะมี MOSFET 2 ตัวทางฝั่ง AC นะครับ มี ทรานซิสเตอร์ ชุดไฟเลี้ยง 24 โวลต์ Zener Diode นะครับแล้วก็ ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมแล้วก็ พัดลม 1 ตัวนะครับตัวนี้ยังใช้ได้แต่ว่า ไอตัวแกน boost จาระบี น่าจะแห้งนะครับเดี๋ยวตัวผมหยอดไอตัวน้ำมันหยอดจาระบีให้ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เสียเพราะว่ามันไม่หมุนเลย นะมันคอนงอกแงกงอกแงกด้วยนะฮะต้องเปลี่ยนแต่พัดลมเนี่ย เดี๋ยวผมเอาเป็น ของเดิมมันมีของเดิมแต่เป็นของเก่านะครับใส่ให้ เพราะว่าของใหม่ตอนนี้หมดสต็อกนะ เอาของเก่าที่มันยังใช้ได้ปกตินะใส่ให้ลูกค้าลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอไม่งั้นต้องรอสั่งของ อีกวันสองวันก็จะ เสียเวลารออีกนะครับแล้วก็พัดลมถ้าเป็นของใหม่ที่ได้มารอบมันจะไม่เท่าของเดิม นะฮะก็เดี๋ยวผมขอใช้ ของเดิมที่เป็น ของมือสองใส่ให้แล้วกันเนาะนะครับ ส่วนอุปกรณ์ ที่เสียหายนะครับเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยน อุปกรณ์ที่เสียหายทั้งหมดแล้วเดี๋ยวมาทดลองเครื่องกันนะครับ ครับตอนนี้จัดการเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่เสียหาย ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับ MOSFET 2 ตัว ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม ทรานซิสเตอร์ชุดไฟเลี้ยง Zener Diode นะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จ่ายไฟ AC เข้าที่ตัวเครื่องนะครับวัดสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง 4 ตัว สัญญาณที่ MOSFET นะครับ ก็ ปกติทั้ง 4 ตัว ทางฝั่ง DC นะครับชุดไฟเลี้ยง วัดชุดไฟเลี้ยงให้ดู ชุดไฟเลี้ยงวัดที่ เดี๋ยวก่อนนะมันมีไฟ AC เข้า มาที่ตัวเครื่องตัวเครื่องมันรันนะ ชุดไฟเลี้ยง วัดขาหนึ่งนะครับ ปกติแล้วนะฮะมีไฟ ราวๆ 22.7 22.8 ประมาณนี้นะครับ ชุดไฟเลี้ยงปกติ ชุดทางฝั่ง AC ปกติแล้วเดี๋ยว ทดลองรันเครื่องเบื้องต้นดูนะครับดูว่าเครื่องทำงานได้ปกติหรือเปล่า เครื่อง run แล้วนะครับ ที่กระแส 3 แอมป์ ได้อยู่ที่ 107 วัตต์นะฮะ ก็ตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ผม limit กระแสทางด้าน Input อยู่ที่ 3 แอมป์แรงดัน 42 โวลต์ ผลิตไฟได้อยู่ราวๆ 100 วัตต์ถือว่าปกติครับ ประมาณนี้ก็ เดี๋ยวประกอบบอร์ด กลับเข้าที่นะครับ เดี๋ยวมา test ในเรื่องของพัดลมระบายความร้อนด้วย นะฮะแล้วก็เดี๋ยว test ที่กำลังวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ครับก็ประกอบ ตัวบอร์ด เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้พัดลมเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะครับแต่ไม่ใช่ของใหม่นะ เป็นตัวใหม่ของลูกค้าเสียตัวนี้ นะครับ อันนี้เปลี่ยนตัวใหม่แต่เป็นของเก่านะครับ ยังใช้งานได้ปกติ ส่วนตัวเนี้ยผม จัดการหยอดน้ำมัน ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าทั้ง2ตัวจะทำงานได้ปกติหรือเปล่า เดี๋ยว test ที่กำลังวัตต์สูงๆนะครับ กระแส 18 แอมป์แรงดัน DC ที่ 42 โวลต์ กำลังวัตต์ที่ได้ สูงสุดต้องอยู่ในช่วง 590 ถึง 600 นะครับ ถึงจะถือว่าปกติ ตอนนี้เครื่องเริ่มรันแล้ว พัดลมจะทำงานอยู่ที่ราวๆ 450 ถึง 500 วัตต์เนี่ยเดี๋ยวพัดลมจะหมุน ตอนนี้ 400 450ในพัดลม ทั้ง2ตัว หมุนปกตินะครับ กำลังวัตต์ สูงสุด เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะกระแสยังไม่สุด กระแส ยังขึ้นไม่ถึง 18 แอมป์ อยู่ที่ราวๆ 16 17 แอมป์ 16 แอมป์ บางทีมันต้องรอ แป๊บหนึ่งนะ598 วัตต์นะสูงสุด ที่เห็นนะ598เนาะ597 601 วัตต์ ประมาณนี้นะครับอยู่ที่ราวๆ590ถึง600 วัตต์ แสดงว่าตัว Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกตินะครับ ครับก็ สรุป ผลการซ่อมนะครับกริดไฮอินเวอร์เตอร์ตัวนี้อาการ ที่ลูกค้า แจ้งมานะก็คือมดเข้าฟิวส์ขาด error ไม่ run นะครับ ตรวจเช็คในเบื้องต้นก็ MOSFET ทางฝั่ง AC เนี่ยช็อต2ตัวนะครับ ส่วน ทางฝั่ง DC เนี่ยผมตรวจเช็คแล้วพัดลมมันไม่หมุนตัวหนึ่ง ก็ทำการตรวจเช็คทรานซิสเตอร์คุมพัดลม สรุปว่าทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อตนะพัดลมไม่หมุนคือพัดลมมันฝืดตัวหนึ่งเนาะทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อตแล้วก็ ลามไปถึงชุดไฟเลี้ยง 24 โวลต์นะครับ ชุดไฟเลี้ยง 24 โวลต์ช็อตไฟเกิน นะครับไฟ ไม่สามารถควบคุมแรงดัน 24 โวลต์ได้นะฮะไฟเกินเป็น 40 กว่าโวลต์นะครับ ก็เลยต้องซ่อมทางฝั่ง DC ด้วยนะฮะชุดไฟเลี้ยงด้วยนะครับก็จัดการเปลี่ยนอุปกรณ์ มีทรานซิสเตอร์มี Zener ไดโอดนะแล้วก็มีทรานซิสเตอร์คุมพัดลมอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนพัดลมด้วย1ตัว นะฮะทางฝั่งนี้ก็เปลี่ยน MOSFET 2ตัวนะครับอุปกรณ์หลายตัวอยู่ ตอนนี้ตัวเครื่อง กลับมา run ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิป หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ